อานิสงส์ ก็จบแล้วสมมุติกันนังก็แล้วแล้ว น้องอยากได้หมูน้ำแม่ก็ได้ยินคักแล้วสิมีแนว สอนส่ง โยมประสงค์อยากรวมมาฟังถ้อยบอนแถลง ออกอากาศให้แกง แกงเงินสีแกง บอนมัน คำเอ็นว่าการแสดงธรรม โปรดประชาชาวบ้าน เป็นลาการร้อน นรงไว้ เนินอีสานเสียง หุง วรรณกรรมที่ราบสูงไทยข้าวเหนียวปั้นกีมรักษาไว้บ้างให้สูญ โยมอาจถามกันบุญ องค์พ่วมเทศนั่นคือไผ่ แนวได้ยินแต่ทางเสียงภาพบ่มีออกเผยแผ่ จากองค์ขาวหรือองค์แหล่สูงพร้อมวัน ตำนาพูดแต่ปากฝากแต่คำกระจายเสียงส่งใส่คลื่นสิขอเว้ากันแน่น้ำ รายการนี้ท่าน เจ้าภาพบ้านดูใน เพิ่นนั้นมีศรัทธา นิมนต์มาโยมฟัง มาแผ่เผยแก่ฝูงเจ้า เอาคณะสามัคคี เสียงธรรมนี่ละเจ้ามาแสดงประกาศป้า น้ำมาเรื่องลาวประยุกต์แหลเอามา ตอนฝากกะโยม ท่านเจ้าภาพเสื้อพนาดังตึง ตึง ดูญาติมิตรกันมาหลายนาสรรเสริญเยินย่อ อย่างมหันนั้นตื่น ถือว่าเป็นคนรู้วรรณกรรมที่งามเงือนละที่เพิ่นละภาคเพิ่นละเพียน นำมาตอนพวกพี่น้อง สมควรยองเฮ้ย เพิ่นละอีหลีแล้วละนากะโยมเอ้ย น้อง ได้ ฉันผู้เทศอยู่นี่มีนามว่าอาจารย์บุญมี เด้อโยมเด้อ วัดอำนาจเจริญวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญในชื่อจำเอาไว้ ถ้าพอใช้ได้หรือถูกอกถูกใจ มีงานนาเชิญติดต่อวัดอำนาจเจริญเด้อโยมพอนิมนต์ติดต่อไรแน่สิมาให้มาฟาดวัง เอ้ย คือคณะก็ได้ตั้งมีนามว่าสามัคคี และก็มีเสียงธรรมกันต่อลงน้ำทาย กบรรยายความมาเพียงนี้ขอเศร้าที่บัดนี้โง่เขาทองเรื่องตอนนี้ทั่ว สีเหลือง ประกบเกียร์เหยียบเร่ง เสียงหึม ทั่ว อีสานละนาลาละนาก็อยู่ เอาละ สำนีกับพ่อเนาะพ่อเขียนเนาะ บัดนี้อาตมาจะได้ดำเนินหน้าที่ของตนสืบต่อไปมีใจความว่า